พี่น้องครับผมขออนุญาต อ่านจดหมายอันหนึ่ง มีคน เขียนมาเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมอยากจะอ่านให้พี่น้องฟังเพื่อหนุนใจ พี่น้องว่า เมื่อคนมาเชื่อพระเจ้าเนี่ย ความรอดนี่เข้าไปในครอบครัว แล้วก็คริสตจักรและพวกเราก็มีส่วนในพระพรนี้ในครอบครัวนี้ด้วย ครอบครัวนี้สามีเป็นชาวเม็กซิกัน และภรรยาเป็นคนไทย บ้านเขาอยู่ที่ซานดิเอโก แล้วก็เป็นสมาชิกคนหนึ่งในโบสถ์ที่ ร่วมทำงานกับเราในโลกนี้นะครับโบสถ์ชื่อว่าแม่น้ำหรือสายธารแห่งพระคุณซานดิเอโกนะครับ สามีภรรยาคู่นี้ชื่อว่าอเล็กซ์นูเมส และคุณมีมี่นะครับคุณมีมี่ผมจะอ่านแล้วก็แปลเป็นภาษาไทยให้ฟังท่านเห็นรูปอยู่บนนั้นนะครับ สวัสดีอาจารย์หมอและอาจารย์ดา ภรรยาของผมและผมนั้น ไม่สามารถหาคำพูดที่ถูกต้องที่จะมาอธิบาย ถึงความขอบพระคุณในใจของเรา ที่มีต่อชีวิตของอาจารย์ ทั้งสองท่าน ความเสียสละการทุ่มเท และการเป็น ผู้แทนของพระเยซูในโลกนี้และสิ่งที่คริสตจักร New Hope ทำให้แก่เรา เราอยากที่จะให้อาจารย์ รู้ว่าเราทั้งสองนั้น ชีวิตได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างน่าอัศจรรย์ ชีวิตทั้งชีวิตของเรา ได้รับพระพรและเริ่มตั้งต้นชีวิตใหม่โดยการรับใช้ของอาจารย์ทั้งสองผมและภรรยานั้น และรวมไปถึงญาติพี่น้องในครอบครัวของเรานั้นทั้งในเม็กซิโกและในประเทศไทย ได้รับพระพรมากมาย หลังจากที่ภรรยาของผมและผมนั้นได้รับความรอด เราก็เริ่มนำ พี่สาวของผมมาสู่ความเชื่อในพระเยซู พี่สาวของผมก็เริ่มเชื่อพระเยซูและรับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้า และมารับความรอดตอนที่ไปค่ายที่อาจารย์หมอไปที่ Big Bear แคลิฟอร์เนีย และตอนนี้พี่สาวก็รับใช้เป็นหัวหน้าเด็กอนุชน ในคริสตจักรท้องถิ่นของเขา และนอกจากนั้น ลูกชายซึ่งเป็นแฝดของเขาทั้งสองคนอายุ15ปีและลูกสาวอายุ6ขวบก็ร่วมรับใช้ในแผนกเด็กที่คริสตจักรนั้นด้วยเห็นไหมครับเริ่มจาก2คนตอนนี้ลูกพี่สาว และมาถึงหลาน3คนมาเชื่อพระเจ้าและรับใช้พระเจ้าแม่ของผม นั้น ไม่ได้เจอกันมา15ปี แต่ว่าในที่สุดแม่ของผมก็สามารถมาเยี่ยมผมที่สหรัฐอเมริกา และได้ไปงานค่ายที่แคลิฟอร์เนีย และอาจารย์หมอก็นำเขารับเชื่อและรับไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ ในค่ายปี 2016 ตอนนี้คุณแม่ของผม มีชีวิตที่ผูกพันตัวรับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้า และเขากำลังศึกษาเป็นสาวกของพระเยซูในคริสตจักรท้องถิ่นที่เมืองเม็กซิโกซิตี้ และเขาจะสำเร็จการศึกษาในเดือนธันวาคม 2018 นี้โอเคนะครับพี่สาวหลาน3คนตอนนี้แม่มาเชื่อพระเจ้า เป็นเวลา16ปีในชีวิตที่ผมไม่เคยพบคุณพ่อของผมเลย คุณพ่อของผมอาศัยอยู่ที่เม็กซิโกซิตี้ แต่ในเดือนธันวาคม 2016 นั้น ในงานฟื้นฟูที่ เมืองลอสแองเจลิสแคลิฟอร์เนียการอัศจรรย์ก็เกิดขึ้นผมได้มีโอกาสคุยกับคุณลุงของผมคนหนึ่ง ซึ่งรู้ว่าพ่อผมอยู่ที่ไหน และเขาสามารถนำผมให้กลับไปติดต่อกับคุณพ่อของผมได้และตั้งแต่นั้นมาเราก็คุยกันทุกๆวัน และในที่สุดคุณพ่อผมก็รับเชื่อพระเยซู และได้รับการเยียวยารักษาโรคให้หายป่วยจากโรคต่างๆมากมายอย่างอัศจรรย์โดยพระเยซู และตอนนี้เขาก็เริ่มนำพระกิตติคุณและพระคุณของพระเจ้าเข้าไปในบ้านของเขาและครอบครัวใหม่ของเขาคือเขาคงหย่ากับแม่แล้วไปแต่งงานใหม่นะครับ และผมก็แปลคำสอนของคุณหมอเป็นภาษาสเปนิชและแบ่งปันให้คุณพ่อฟัง ตอนนี้ความสัมพันธ์ของพ่อกับผมนั้นยอดเยี่ยมจริงๆส่วนลูกของเราในประเทศไทย3คนชื่อแม็กซ์ชื่อไมค์และชื่อมัน นั้นจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเรียบร้อยแล้ว และนี่เป็นพระคุณของพระเจ้า ทุกครั้งที่อาจารย์ไป จัดงานฟื้นฟูที่กรุงเทพเขาก็ไปที่ประชุมและรับไฟของพระเจ้า และ เขาก็เพิ่งไปเมื่อเดือนตุลานี้เองไปรับไฟในวันที่20และ21ปี2018นี้เอง ขณะเดียวกันอาจารย์ดาก็มาที่นี่และพวกเราก็ รับไฟจากอาจารย์ดาเช่นกัน นี่เป็นของขวัญจากพระเจ้าที่พระเจ้าประทานให้แก่ครอบครัวของเราคือ New Hope อาจารย์หมอและอาจารย์ดา ส่วนในประเทศไทยเมื่อคุณหมอไปครั้งที่แล้วเมื่อเดือนตุลาคม นั้น พี่สะใภ้ที่เป็นคนไทยกับสามีของเขาก็ไปที่งานประชุมของคุณหมอ และเขาทั้งครอบครัวก็รับเชื่อพระเยซู และ ทิ้งศาสนาเก่าและมาเชื่อพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้า เห็นไหมครับคุณพ่อคุณแม่พี่สาวหลาน3คน ลูกชาย3คนของคุณมิมี่และตอนนี้พี่สาวและครอบครัวของพี่สาวของคุณมิมี่รับเชื่อหมดแล้ว ส่วนลูกของผม2คนคนอายุ14ชื่อว่าจัสตินนั้นก็อยากรับใช้พระเจ้าเริ่มเรียนวิธีเล่นเปียโนเพื่อที่จะไปรับใช้พระเจ้าในค่าย ส่วนลูกชายชื่ออเล็กซ์อายุ13ปีชอบอ่านพระคัมภีร์มากและอยากไปที่ค่ายที่เมืองของอาจารย์อยู่และอยากถูกแตะโดยพระเจ้า ชีวิตของเราเปลี่ยนไปมากเมื่อมาค่ายที่ซีแอตเทิล และรับการวางมือและรับไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าของเรายอดเยี่ยมจริงๆภรรยาของผมและชีวิตของผมนั้น ได้รับการทะลุทะลวงเปลี่ยนแปลงมากมายและมีพระคุณที่อยู่ในรายการที่เขียนมีการอัศจรรย์และพระพรมากมายซึ่งเราไม่สามารถเขียนได้ในอีเมลนี้ได้ทั้งหมดโดยความรักพระคุณความเมตตาการจัดสรรหาและความสัตย์ซื่อของพระเจ้า นะครับนี่คือคำหนุนใจ ที่มาจากซานดิเอโกว่าชีวิตของพวกเรานั้นที่รับใช้พระเจ้า ไม่ว่าจะอาจารย์ดาทีมอัดเสียงทีมอัดวิดีโอพี่น้องที่ถวาย10 รถ พี่น้องที่อธิษฐานเผื่อเรา หนุนใจเราตักน้ำให้เรากิน ตักอาหารให้เรากินนะครับแล้วก็ เป็นกำลังใจบางทีพี่น้องก็ถวายให้ผมก่อนเดินทางบอกอาจารย์ขอฝากไปงานพันธกิจด้วยนะเอาเงินไปเอาซองไปเราก็เอาเงินนั้นไปใช้ในงานของพระเจ้านะครับทุกสิ่งที่ท่านทำนั้นเป็นพระพรนี่เป็นแค่ตัวอย่างหนึ่งในครอบครัว ที่ ทีละคนทีละคนมาเชื่อพระเจ้าเพราะว่าเราทำสิ่งที่ถูกต้อง นะครับคริสตจักรของเราเชื่อในการสร้างคริสตจักรของพระเจ้าและสร้างสาวก ผมอยากจะหนุนใจนะครับพระเยซูบอกว่า เราจะใช้เจ้าเปโตรสร้างคริสตจักรพวกเราเป็นเปโตรในยุคนี้เพราะเราเชื่อพระเยซูใช่ไหมครับ และพลังแห่งความตายจะหยุดไม่ได้ ดังนั้นผมมีความเชื่อมากๆว่าคริสตจักรสำคัญมาก และคริสตจักรเป็นพระวรากายของพระเจ้าที่อยู่ในโลกนี้ของพระเยซู ผมมีความเชื่อมากว่า ชีวิตคริสเตียนที่ถูกต้อง ต้องผูกพันตัวกับคริสตจักร 100% ต้องเป็นสมาชิกที่คริสตจักร รักคริสตจักรรักผู้นำเอาจริงเอาจัง และให้ลูกของเราเห็นว่า เรารักคริสตจักรของพระเจ้า ลูกของเราต้องเห็น เขาอ่านออกนะครับเขาดูชีวิตเราเนี่ยคำพูดของเราสายตาการปฏิบัติตัวของเราเขารู้ว่าเรารักพระเยซูและพระวรกายของพระเยซูหรือไม่ นะครับ พระคัมภีร์บอกอย่างนี้ในหนังสือสดุดีบทที่25ข้อ12และ13บอกว่าผู้ใดเล่าที่เป็นคนยำเกรงพระเจ้า พระองค์จะทรงสั่งสอนผู้นั้นในทางที่เขาควรเลือกได้สำหรับผมยำเกรงพระเจ้าผมขอเลือกผูกพันตัวกับคริสตจักรสร้างคริสตจักรของพระเจ้า และพาลูกมาหาพระเจ้าที่คริสตจักร เขาเองจะอาศัยอยู่ในความเจริญรุ่งเรืองผมมีประสบการณ์มาแล้วเจริญรุ่งเรือง และลูกหลานของเขาจะได้แผ่นดินเป็นกรรมสิทธิ์ ผมอยากจะหนุนใจคนที่ยังมีลูกเล็กๆอยู่ นะครับว่า ถ้าพี่น้อง ท่าทีในใจคำพูดการกระทำการประพฤติ ทั้งที่คริสตจักรและ นอกคริสตจักรต่อหน้าลูกของท่าน ท่านให้ลูกของท่านเห็นว่าท่านรักคริสตจักรของพระเจ้ามากรักผู้นำ และให้เขารู้ว่านี่เป็นครอบครัวคริสตจักรเป็นครอบครัวของท่าน เวลาท่านมาโบสถ์ท่านไม่ได้มาทำพิธีกรรมทางศาสนา ท่านมาพบ คุณพ่อฝ่ายวิญญาณ คุณพี่น้อง เรากลับมาที่ครอบครัว เชื่อไหมครับลูกของเราจะไม่หลงหาย ทำไมผมพูดอย่างนี้ล่ะครับ ผมจะเล่าให้ฟัง เมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วผมไปทานอาหารเที่ยง ที่ดิมซัมแฟคทอรี่ แล้วผมก็เห็นครอบครัวหนึ่ง เขานั่งกินอยู่ที่นั่นแล้วผมรู้จักเขา เพราะว่าเขามาโบสถ์รอบเช้าเป็นระยะระยะมาบ้างไม่มาบ้าง แล้วผมพระเจ้าพูดกับผมเลยเขามีลูก5 คน แล้วพระเจ้าก็พูดกับผมบอกว่า เจ้ารู้ไหม ถ้าพ่อแม่2 คนนี้เอาจริงในการมาคริสตจักรทุกอาทิตย์ ไม่ขาดคริสตจักรรักคริสตจักรรักเจ้ารักผู้นำ เด็ก5 คนนี้จะรักคริสตจักรและไม่หลงหาย แต่ถ้าสามีภรรยาคู่นี้เกเรเกตุงมาบ้างไม่มาบ้างเมื่อไรสะดวกก็มาโบสถ์เมื่อไรไม่สะดวกก็ไม่มา เมื่อไรวันดีคืนดีอยากจะไปเที่ยวก็ไปเที่ยวไม่สนใจงานของพระเจ้าในคริสตจักร เมื่อลูกอายุ18ขวบ เด็กเหล่านั้นจะบอกว่าฉันก็ไม่สนใจเหมือนกันเพราะพ่อก็ไม่สนใจไม่ใช่เหรอแม่ก็เห็นเรื่องไปคริสตจักรเป็นเรื่องทางเลือกหนึ่งในทางเลือกหลายๆทาง ลูกอายุ18จะทิ้งพระเจ้า และไม่กลับมาคริสตจักรอีกเลย ผมพูดอย่างนี้นะครับ เพราะผมรักพี่น้อง และยอมรับจริงๆว่าเป็นห่วงลูกของพี่น้องในโบสถ์มากว่าลูกของท่าน จะไม่ทิ้งพระเจ้า มันเริ่มที่พ่อแม่ ว่าพ่อแม่เกรงกลัวพระเจ้า และให้ดำเนินชีวิตที่ให้ลูกเห็นว่าคริสตจักรของพระเจ้าสำคัญมากๆใครเห็นด้วยว่ากินข้าวเช้าสำคัญหรือกินข้าวเย็นสำคัญเอากินข้าวเย็นละกันใครเห็นด้วยว่ากินข้าวเย็นสำคัญ เห็นด้วยไหมครับใครเห็นด้วยว่าอาบน้ำสำคัญ ถ้าท่านบอกว่าไม่สำคัญนี่ผมชักเป็นห่วงใครเห็นด้วยว่าถูฟันสำคัญ ใครเห็นด้วยว่าต้องนอนพอสำคัญ สำหรับผมนะครับพวกนี้สำคัญหมดเลยเพราะว่าถ้าผมไม่ทำผมคงจะป่วยและอายุไม่ยืนนาน สำหรับผมมีอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญ คือชีวิตที่เดินกับพระเจ้า อ่านพระคัมภีร์อธิษฐานรับใช้และ อยู่ในบ้านของพระเจ้า ไปคริสตจักร เป็นประจำ ถ้าไม่มีอุบัติเหตุหรือว่าไม่มีเรื่องฉุกเฉินหรือว่าไม่ได้ออกนอกเมืองผมจะไม่ขาดโบสถ์และลูกของผมทั้ง3คน ไม่ขาดโบสถ์ ลูกผมทั้ง3คนและหลานด้วยตอนนี้หลานผมทั้ง2คนนะครับเริ่มอ่านพระคัมภีร์เองแล้ว แล้วเขาก็ สนใจเรื่องพระเจ้าเพราะเขาเห็นทั้งคุณตาคุณยาย และคุณพ่อคุณแม่ไปโบสถ์ทุกอาทิตย์ไม่เคยขาดโบสถ์ และเห็นความสำคัญของโบสถ์หลานเราก็เริ่ม ไปตามเราลูกผมทั้ง3คนไปโบสถ์ทั้ง3คน พี่น้องที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยเพราะผมเป็นห่วงและเห็นไหมครับว่าผู้หญิงผู้ชายคู่นี้ที่ส่งอีเมลมาให้ผมอเล็กซ์กับ มิมี่นั้นเขารักคริสตจักรเหมือนกันอยู่ที่ซานดิเอโก และลูกของเขาทั้งสองคนรวมไปถึงพ่อแม่รวมไปถึงพี่สาวรวมไปถึงลูกที่เมืองไทยทุกคนเห็นความสำคัญของพระเยซูและคริสตจักรของพระเยซูทุกคนเอเมนไหมครับ อยากจะฝากเรื่องนี้ไว้ผมอัดคำสอนนี้ไว้ด้วยอัดคำหนุนใจนี้ทิ้งไว้ในอินเทอร์เน็ตให้ คริสเตียนใหม่ๆที่เข้ามาทีหลังที่ยังเป็นคุณพ่อคุณแม่ลูกยังเด็กๆอยู่นั้น เขาเข้าใจเรื่องการดำเนินชีวิตกับพระเจ้าเพื่อลูกจะได้ไม่ไปตกนรกบึงไฟ สำหรับพ่อแม่ที่ลูกทิ้งพระเจ้าไปแล้วเพราะท่านทำผิดพลาดไปในอดีตอยากหนุนใจจริงๆให้อธิษฐานเผื่อลูกโทรไปหนุนใจเจอลูกหนุนใจลูกสิครับบอกว่าลูก พระเจ้ารักลูกนะสำคัญมากนะเรื่องชีวิต ที่จะต้องเดินติดตามพระเจ้าไม่ได้ไปเทศนาใส่เขา ไม่ได้ไปด่าเขาไม่ได้ไปประณามเขาแต่หนุนใจเขาไปเรื่อยๆนะครับหนุนใจบอกสำคัญที่ลูกต้องเดินกับพระเจ้าจริงๆนะครับเรื่องนี้เรื่องสำคัญมากเราอยู่ในโลกนี้แค่ระยะเวลาสั้นๆพี่น้องครับ มีรวยแค่ไหน มีเงินมากแค่ไหน ก็ไม่สามารถทำให้ท่านไปสวรรค์ได้ วันนี้มีโอกาสคุยกับสมาชิกชาวอเมริกัน บอกว่าคนที่รวยที่สุดคนหนึ่งในซีแอตเทิล มีบ้านราคา127ล้านเหรียญ อยู่ริมน้ำที่เมอร์เซอร์ไอแลนด์ เป็นเจ้าของทีมฟุตบอล ทีมชื่ออะไรนะ ซีฮอค เป็นเจ้าของตึกมากมายในซีแอตเทิล เคยเริ่มเปิด Microsoft กับ บิลเกตเป็นเพื่อนกันเปิดพร้อมกัน เขาได้ตายไปแล้ว เขาตายอายุ60กว่า ผมนี่ อายุมากกว่าเขาอีกผมยังไม่ตายเขาตายไปแล้ว เมื่อไม่นานมานี้ เขาเอาเงินไปไม่ได้แม้แต่บาทเดียว ตอนนี้เขาไม่ได้แต่งงานไม่มีลูกสมบัติทั้งหมดตกเป็นของพี่สาวและหลาน เขาไม่ได้เลย ลูกก็ไม่มีภรรยาก็ไม่มี พอผมฟังเรื่องนี้นะครับผมรู้เลย ขอบคุณพระเจ้าที่มีเงิน ขอบคุณพระเจ้าที่มีบ้านอยู่ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่เงิน แต่ชีวิตที่เดินกับพระเจ้า และรางวัลในสวรรค์ เราอาจจะมีเงินเป็นร้อยร้อยล้านแต่ถ้าเราไปตกนรกบึงไฟมันจะมีประโยชน์อะไรลูกเราอาจจะได้มรดกจากเราเยอะแยะได้ล้านเราคนละล้านคนละล้านคนละบ้านแต่ถ้าเขาตกนรกจะมีประโยชน์อะไรสำคัญมาก พ่อแม่ต้องตั้งใจจริงๆไม่มีลูกของข้าพเจ้าแม้แต่หนึ่งคน ตกนรกบึงไฟ ข้าพเจ้าจะพาเขามารู้จักพระเยซู และชีวิตของเราต้องเป็นตัวอย่างให้เขาเห็นว่าเราจริงจังกับพระเจ้า เอเมนครับ ผมเห็นจริงๆนะครับ ลูกไม้ตกไม่ไกลต้น พ่อแม่ที่รักพระวิญญาณลูกจะรักพระวิญญาณ พ่อแม่ที่เคารพผู้นำลูกจะเคารพผู้นำ ผมเห็นมาแล้ว30กว่าปี ท่านเป็นอย่างไร วิญญาณเดียวกันจะอยู่ในลูกของท่าน นั้นอยากจะหนุนใจจริงๆถ้าท่านอยากให้ลูกของท่านเป็นคริสเตียนที่ดีท่านต้องเป็นคริสเตียนที่ดีก่อน ให้เกียรติผู้นำให้เกียรติพระวิญญาณรักพระวจนะรักษาท่าทีในใจรักคริสตจักรของพระเจ้าสัตย์ซื่อ รักษาใจของท่านพอลูกของท่านมองท่านอยู่ ท่านเป็นอย่างไรเขาจะเลียนแบบท่านน้อยมากที่ลูกไม่เหมือนพ่อแม่ ลูกส่วนใหญ่จะเหมือนพ่อแม่ และผมเห็นมาแล้วเป็นสิบสิบราย ในชีวิตของผม แต่ผมก็ช่วยอะไรเขาไม่ได้ เพราะว่า พ่อเขาเลือกทางแบบนั้นแม่เขาเลือกทางแบบนั้น เห็นมาแล้วเป็นหลายๆครอบครัวเลย พ่อเกเรเกตุงลูกเละ พ่อแม่ โยโย่ ไม่เอาจริงเอาจังกับพระเจ้า ลูกก็ไม่เอาจริงเอาจังกับพระเจ้าเหมือนกันหมด ถ้าพ่อแม่รักพระวิญญาณสนใจเรื่องพระวิญญาณลูกจะสนใจเรื่องพระวิญญาณเพราะว่าเราเป็นตัวอย่างให้เขาเห็น เห็นไหมครับพี่น้องอยากจะพูดหนุนใจคุณพ่อคุณแม่จริงๆนะครับว่าเรื่องนี้สำคัญมากว่าเราต้องเป็นตัวอย่างให้ลูกเราแล้วเราต้องตัดสินใจได้เราจะต้องเป็นพยานเราต้องหนุนใจลูกเราให้ไปสวรรค์ให้ได้เหมือนกับคุณแม่คุณอเล็กซ์คุณมิมี่เนี่ยเขาทำทุกทางเลยให้ลูกเขาไปสวรรค์ให้ได้เห็นไหมลูกเขากลับใจหมดเลยทุกคน ผมนับถือใจของเขามากเลย นะครับว่าเขาตั้งใจอยากให้ลูกเขาไปสวรรค์ให้ได้ ข้าแต่พระบิดาเจ้าช่วยเราในยุคนี้ด้วยที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ ที่เราจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้ลูกของเราเห็น ว่าเราเป็นคนที่รักพระเยซูไม่ใช่นักศาสนา ไม่ใช่ คนที่เย่อหยิ่งจองหองแต่รักคริสตจักรให้เกียรติพี่น้องในคริสตจักรให้เกียรติพระวจนะให้เกียรติพระวิญญาณบริสุทธิ์และเราเป็นตัวอย่างให้เห็นว่าคริสตจักรเป็นครอบครัวของพระเจ้า และเราจะเดินกับพระเจ้าขอพระเจ้าเมตตาช่วยลูกของเราทุกคนหลานของเราทุกคนรู้จักพระเจ้าส่วนตัว และมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าและรักคริสตจักรของพระองค์เพราะเรารู้ว่าถ้าเขาไม่รักคริสตจักรวันหนึ่งเขาจะหลงหายวันหนึ่งเขาจะไปในทางโลกนี้ เพราะคริสตจักรเป็นบ้านของพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เอเมนสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยา ขอบคุณพระเจ้า ครับ ฮาเลลูยาใครบอกว่าขอน้ำมันลงมาในเขาสัตว์ของท่านวันนี้ เพราะท่านจะได้ออกไปเจิมคนอื่นด้วยนะครับขอเชิญพี่น้องรับน้ำมันจากพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยา